NewbLifestyle ในวันนี้พาตะลุยวัดมังกรตอนกลางวัน จะมีอะไรกินไหมนะ
สวัสดีทุกคนวันนี้ NewbLifestyle พาทุกคนมาที่ MRT วัดมังกร สวรรค์ของคนชอบกิน ทุกคนจำได้ไหมตอนที่เขาเปิด MRT สถานีนี้อ่ะสถานีแตกแบบของแท้ของจริงคือแบบเดินกันไม่ได้
อืม อืม
เพราะว่าข้างล่างเขามีความพิเศษตรงที่ว่าเขามีแบบภาพวาดติดผนังต่างๆ ที่แบบคนก็จะมาถ่ายรูปกันมาอะไรกันแบบนี้
แต่สิ่งที่ทำให้สถานีนี้ฮอตฮิตไม่เสื่อมคลายก็เพราะว่าสถานีนี้อยู่ใกล้แหล่งไลฟ์สไตล์ชื่อดังของกรุงเทพก็คือเยาวราชนั่นเอง
ซึ่งเยาวราชเนี่ยทุกคนรู้แหละว่ากลางคืนน่ะมันมีของกิน popular อะไรบ้าง แต่วันนี้เราไม่ไปกลางคืน
จ้ะ
เราจะมาดูกันว่าตอนกลางวันในบริเวณนี้มันมีอะไรให้เรากินบ้าง
แต่มาถึงที่นี่ทั้งทีเราต้องไปวัดเล่งเน่ยยี่เพื่อสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อน
แล้วเราค่อยไปกินใช่ไหม
ใช่
ไปจ้า ไหว้พระทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลกันเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเริ่มภารกิจหลักของเราในวันนี้กันเลย นั่นก็คือการกินนั่นเอง ซึ่งร้านนี้ร้านแรกที่เราจะพาชาวนิวมา อยู่ตรงข้ามกับวัดมังกรเลย เดินข้ามถนนมาจึ๊บจะเจอเลย ร้านชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวยักษ์ถูกไหม
สูตรเด็ดแม่ด้วย
จริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวคำนี้เป็นสูตรของแม่เหมือนทานอยู่ข้างล่าง
เขามีสองสาขานะ
อือฮึที่ไหนบ้าง
ราชพฤกษ์แล้วก็ที่นี่
ก็คือเยาวราช
ใช่จ้ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูว่าเราสั่งอะไรบ้าง
อืม
เมนูแรกที่เราสั่งมาเป็นเมนู recommend ของทางร้าน ก็คือบะหมี่จักรพรรดิใส่เนื้อปูถ้าดูความเป็นเนื้อปูเป็นตอนเป็นตังแบบนี้
อืม
แล้วก็มีเกี๊ยวยักษ์ตามชื่อร้าน1ไข่ต้ม1เนื้อหมูบะหมี่กากหมูแม่150เท่านั้นพรีเมียมเบอร์นี้ของเธอกินอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวกุ้งรวมหมูต้มยำ
พรีเมียมพอกันเป็นเส้นบะหมี่ถูกไหมก็คือเป็นต้มน้ำต้มยำแล้วก็เป็นเกี๊ยวอ๋อแล้วก็มีหมูเป็นแบบ
อืม ใช่ เฮ้ยนี่มีหมูอะไรเนี่ย
อ๋อหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งกากหมูต่างๆ
หมูเด้งหมูเด้ง
อันนี้ก็คล่องคลอคล่องคลอต้มยำและชามต่อไป เพราะว่าร้านเขาเนี่ยชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวยักษ์เรารู้สึกว่าเกี๊ยวเขาต้องเด็ดเราก็เลยสั่งเกี๊ยวน้ำเขามาลองอีก
ใช่ ใช่จ้ะ
เป็นเกี๊ยวกุ้ง ตัวใหญ่มากแบบ แม่เกี๊ยว
เข้ามาเป็นตัวเลยเหรอ
ใช่ มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง
ไปจ้ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านที่2แล้วนะคะ เป็นร้านติ่มซำลับ ซึ่งร้านเขาเนี่ยจะอยู่ในเยาวราช ทางเข้าของเขาจะเป็นตรอกเล็กๆ เราต้องลองสังเกตกันให้ดีเนาะ
ซึ่งบอกก่อนชื่อร้านนะชื่อว่าร้านเหล่าเต๊ง
อืม จ้ะ
อาจจะหายากหน่อยถ้าเกิดใครอยากจะมาเนี่ยต้องจับจุดสังเกตคือร้านเด็กสมบูรณ์หรือไม่ก็ธนาคารเกียรตินาคินสาขาเยาวราชเนอะอย่างที่ติ๊ดบอกทางเข้าเขาเนี่ยจะแคบไปนึงแต่พอขึ้นมาข้างบนปุ๊บเป็นยังไง
ใช่ ใหญ่มาก
กว้างขวางโอโถมีถึง3ชั้นด้วยกันนะซึ่งการตกแต่งก็อย่างที่เห็นเป็นสไตล์จีนแบบ modern เป็นแบบสีเขียวแบบเขียวจีนๆแบบ modern นะสวยมาก
อิดๆด้วยนะ
ใช่และทุกคนที่ขึ้นมาจะได้รับการต้อนรับด้วยป้ายไฟนีออน
ยังไง
เป็นคำพูดต่างๆ ซึ่งที่มาที่ไปคือร้านนี้เขามีหุ้นส่วนกันทั้งหมด3คนและทุกบ้านก็จะมีอาม่าเป็นของตนเอง
อ่าอ่ะฮะ อ่ะฮะ
เขาก็ได้ไปหยิบยก wording ของอาม่าแต่ละบ้านมา wording เด็ดมาใส่ไว้ในทั้ง3ชั้นของที่นี่อย่างเช่นมีอาม่าท่านหนึ่งของบ้านหนึ่งพูดว่าผู้หญิงเนี่ยก็เหมือนขิง
ยังไงยังไงไง อ่าฮะ
ยิ่งแก่ก็คือยิ่งเผ็ด เขาก็เลยเอา wording นั้นนะมาทำเป็นป้ายไฟนีออนไว้ในร้าน
อ่า
ซึ่งอาม่าทั้ง 3ท่านก็มี wording ที่เป็น character ของตนเองกระจายกันอยู่
อ่าอ่า
ใครที่อยากรู้ว่าอีก2 wording นั้นคืออะไรก็ลองมาที่ร้านนี้ดู
ต้องมาเองเนาะ
อ่ะ
และที่เด็ดไม่แพ้กันก็คือติ่มซำของเขาเป็นสูตรเด็ดของทางร้านเอง เชื่อว่าหลายๆคนยังไม่เคยมีใครกินแน่นอน
ถูกต้อง อันนี้บอกก่อนเราสั่งเป็นเซตติ่มซำ9อย่าง ซึ่งราคา
เท่าไหร่
940 บาทเท่านั้น
ถูกเวอร์
และด้วยความพิเศษที่ติดพูดเมื่อสักครู่คือเขาใช้เชฟชาวฮ่องกงที่มีประสบการณ์ในการทำอาหารมากว่า
อืม
17 ปี คุณขา อันนี้น่ารักมากมีความชมพูความอะไร อันนี้คือถุงเงินถุงทอง เขาเคลมว่ากรรมวิธีการทำไส้กุ้งด้านในอ่ะใช้วิธีดั้งเดิมโบราณแบบจีน
อ่ะฮะ อืม
แต่เขาก็เสริมความสมัยใหม่ฟิวชั่นด้วยน้ำมันเห็ดทรัฟเฟิล
อื
และที่ด้านนอกต่างๆ เธอมาดูน่ากิน
ม
อันที่2เป็นฮะเก๋า แต่เป็นฮะเก๋าสีดำ
ยังไง
เป็นฮะเก๋ากุ้งซอส XO แล้วแปะด้านบนด้วยแผ่นทองคำเปลว มีความ modern มาก อันต่อไปเป็นกันเชียงปูนึ่งผงกะหรี่
น่ากินมาก
จริง เธอดูเขาให้มาถึง2เข่งก็คือมีทั้งหมด4กันเชียงจ้าไหว้กันยาวๆไปเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่กันเชียงนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่
พ่อจ๋า <laughs> อันต่อไปอันเนี้ยเป็นเมนูซาลาเปาสมัยใหม่ร้านนี้เด็ดแน่นอนก็คือซาลาเปาไส้ไข่เค็มลาวาแบบ
อืมแล้วอันนี้อะไร
อันนั้นเป็นขนมผักกาดมาให้3ชิ้นเธอสังเกตดูขนมผักกาดเขาคือแบบไม่อมน้ำมันเลย
อืมใช่ใช่
มองดูก็คือแบบ หิวมากอันนี้ทีเด็ดก็คือว่าเป็นปอเปี๊ยะแต่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งด้านนอกเนี่ยเป็นแป้งทอดกรอบจนเหลืองส่วนด้านในเนี่ยเป็นไก่และหมู
อืม
สลับกัน3อันและก็ยังมีก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้กุ้งทอดเสิร์ฟมา2หลอดหั่นให้เราเสร็จสรรพรับทานง่ายและสุดท้ายขนมจีบปูสังเกตืเนื้อปูและไข่กุ้งด้านบน
เรียบร้อย อ ม พูนพูน
ห่อมาด้วยแป้งขนมจีบสีชมพู ไม่ไหวแล้วติดเราเริ่มชิมกันเลยไหม
อืม ไปเลยไหม
ไปเลยไหม ไปจ้ะ
อิ่มอร่อยกันไปแล้วนะคะ อิ่มไหม
เธอก้าวเข่งเมื่อสักครู่ดูปริมาณไม่อิ่มยังไงไหว อร่อยจริงๆอร่อยมากขอบอกและเราตบท้ายด้วยชาจีนร้อนๆจากทางร้านนี่เขาเสิร์ฟมาในกาแล้วก็มีถ้วยแบบนี้ หอมมาก และสุดท้ายใครที่มาเยาวราชและอยากจะมาที่ร้านเหล่าเต็งนี้แต่ไม่แน่ใจว่าร้านตั้งอยู่ตรงไหนก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ของทางร้านเราจะขึ้นให้แบบนี้โทรมาสอบถามเส้นทางได้สำรองที่นั่งได้นะจ๊ะในเมื่อเรียบร้อยกันแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ร้านถัดไปแน่นอนว่าต้องเป็นของหวานแน่นอนล้างท้องหน่อยเนาะ
ไป ใช่
ไปกันเลยมา
ไปสิ
ไปจ้า
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน BaHaoTianMi แล้วนะคะ เป็นร้านขนมหวานสไตล์จีนอยู่ที่บ้านหมายเลข 8 ซึ่งร้านเขาเนี่ยจะมี 2 สาขา สาขาแรกจะอยู่ที่สาขานานา ซึ่งฮอตฮิตไม่แพ้กันเลย แล้วก็สาขาเนี้ยเพิ่งจะมาเปิดที่นี่นะคะ ที่เยาวราช
ความพิเศษของร้านนี้นอกจากขนมเขาจะน่ากินแล้วอะร้านเขาทั้งสองสาขายังได้บ้านเลขที่เลขเดียวกันก็คือเลข
ใช่ใช่
8 ซึ่งเป็นที่มาของชื่อร้านคำว่าปลาแปลว่า8พอดีเลยอ่ะทีนี้เรามาดูของกินกันบ้างมีอะไรบ้างของกินวันนี้ที่เราสั่งเป็นเมนู
ใช่
recommend ของทางร้านทั้งหมดจำนวน3เมนูก่อนอย่างแรกเป็น toast หมูหยองไส้คัสตาร์ดไข่เค็มอันนี้แปลกมากเลยนะเป็นฟิวชั่นระหว่างแบบ toast กับแบบหมูหยองจีนๆนิดนึงอีกอันนึงเป็นพุดดิ้งงาดำเป็นพุดดิ้งที่แบบโรยงาดำมาเยอะมากน่ากินมาก
น่ากินเนาะ
อันต่อไปเป็นพุดดิ้งชานมไข่มุกอันนี้คือเข้าเทรนด์มากน่ากินเหมือนกัน
ตอบโจทย์ตอบโจทย์
ดูจากสีแล้วแบบ น่าจะปัวส่วนอีกอันหนึ่งพิเศษหน่อยอันนี้เป็นเมนูที่จะมาตามฤดูกาลต่างๆซึ่งตอนนี้เขาเสิร์ฟเป็นพุดดิ้งน้ำลำไยลำไยพูนมากแล้วก็โรยหน้าด้วยโกจิเบอร์รี่หรือว่าเก๋ากี้
ใช่จ้ะ อ่า
น่ากินนะในอากาศร้อนๆแล้วก็มาจบมื้ออาหารกันด้วยแบบขนมเย็นๆแบบนี้
ใช่
ไปชิมกันเลยมะ
ไปเลย
ไปเลยจ้า
BaHaoTianMi พุดดิ้ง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 
อันไหนมิกลองพูด
BaHaoTianMi พุดดิ้งครับ
จบกันไปแล้วกับพาเที่ยว MRT วัดมังกรและเยาวราชในตอนกลางวันเป็นไงบ้างร้านอาหารมันแบบไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกีว่าเลยนะถูกไหม
ด มาก แม้บรรยากาศจะไม่ได้ครึกครื้นเท่าตอนกลางคืนแต่ตอนกลางวันร้านอาหารต่างๆก็เด็ดไม่แพ้กันเลยนะ
จริงซึ่งมันก็จะมีร้านอื่นๆที่แบบอยู่ตามตอกซอกซอยต่างๆซึ่งเราคิดว่าคนเยาวราชอาจจะรู้ใครที่เป็นเจ้าถิ่นแถวนี้มีบ้านแถวเยาวราชในบริเวณนี้ถ้ารู้ว่าตรงไหนเด็ดอีกก็ลองคอมเมนต์บอกเรามาเราพร้อมที่จะมาอีกเพราะว่าเราก็ยังมีที่เหลือในกระเพาะของเรานะจ๊ะ ในวันนี้สำหรับ NewbLifestyle ตะลุย MRT วัดมังกรในตอนกลางวันก็จะต้องขอลาไปก่อน อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งอ๋ออย่าลืมคอมเมนต์ให้ CondoNewb ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ใจเจียนจ้า